สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Pixiu Watch ครับ วันนี้เรามาอยู่กับ IWC 3538 03 ครับผม ซึ่งเป็นรุ่น Aquatimer 2000 ครับผม ตัวนี้เปิดตัวขึ้นมาครั้งแรกในปี 2004 แล้วก็เลิกผลิตไปในปี 2009 ครับผม ซึ่งในยุคนั้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นยุคที่แต่ละแบรนด์เขาก็จะมีแบบการแข่งขันการที่จะทำนาฬิกาให้สามารถดำน้ำลึกให้ได้มากที่สุดครับ ซึ่งตอนนั้น Rolex เองก็มีรุ่น Deep Sea ขึ้นมา Omega ก็มี Planet Ocean แล้วก็ Hublot เขาก็จะมีพวก Oceanographic ซึ่งจะเป็นรุ่นดำน้ำลึกมากๆครับผม แล้วก็ IWC ก็เช่นกันครับ เขาก็ทำรุ่นนี้ออกมาแข่งในตลาดตอนนั้นด้วยครับ ซึ่งกระแสตอบรับในช่วงนั้นก็ถือว่าดีมาก แล้วก็เป็นรายการผลิตที่ถือว่าผลิตอยู่เพียงแค่ 5-6 ปีเท่านั้นครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสะสม แล้วก็ในตลาดมือสองถือว่าหายากครับผม ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นที่ในสมัยนั้น IWC เขาจะเน้นเรื่องการใช้วัสดุที่มีความสปอร์ตแต่ว่าให้ความหรูหราได้ด้วย อย่างตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ต่อเนื่องกับตัวที่เป็น GST ครับ ซึ่งเขาก็คือเขาทำเฉพาะแค่ทอง steel แล้วก็ไทเทเนียมเท่านั้นครับผม ตัวนี้ในรหัสที่ลงท้ายด้วย 03 ก็จะเป็นวัสดุไทเทเนียมครับผม ตัวนี้เนี่ย sizing ของเขาจะอยู่ที่ 42 มิลครับผม แล้วก็ความยาวจากขาถึงขาอยู่ที่ 49 มิลครับ แล้วก็ความหนาเขาจะหนาเพียงแค่ 14.8 ครับผม ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่า sizing ถือว่าค่อนข้างน่ารักเลย ถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาในยุคเดียวกันในสมัยนั้น ถือว่าตัวนี้ถือว่า sizing ค่อนข้างดีมากๆครับ เพราะว่าตัวอย่างโอเมก้าหรือว่าตัว Rolex แล้วก็ตัว Hublot นะครับ sizing ของเขาจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักมากๆครับ แต่ว่าด้วยความที่ IWC ในยุคนั้น ถือว่าเขามีการพัฒนาแนวคิดเรื่องการใช้วัสดุที่เหมาะสมกับการทำนาฬิกาสปอร์ตแล้วเนี่ย ก็ถือว่าน้ำหนักของ IWC ถือว่ามีน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็สามารถดำน้ำลึกได้ไม่แพ้กับแบรนด์อื่นๆเลยครับผม ซึ่งตัวนี้เขาก็สามารถดำน้ำลึกได้ถึง 2,000 เมตรเลยครับ ตัวนี้มีdetail หลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ อย่างเช่น ตัวปุ่มของเขาเราจะสังเกตว่าปุ่มของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นปุ่มบนกับปุ่มล่างเฉียง ๆ ครับผม ซึ่งลักษณะของปุ่มแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะเจอกับพวกนาฬิกาที่เป็นนาฬิกา alarm ครับ อย่างพวก Jaeger Memovox เขาก็จะมีการจัดวางปุ่มลักษณะเช่นเดียวกับแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีลักษณะฟังก์ชันที่แตกต่างออกไปครับ ปุ่มบนของเขาเนี่ยจะเป็นเมื่อคลายเกลียวมาแล้วครับ มันจะเป็นปุ่มที่ใช้ตั้งเวลาแล้วก็ตั้งวันที่ครับผม ในจังหวะที่2เนี่ยเขาก็จะใช้การตั้งเวลาครับผมนี่ลักษณะเข็มของเขาก็น่ารักมากๆครับ มันจะเป็นเข็มลักษณะที่เป็นวินเทจครับ คือนาฬิกาในยุคสมัยที่เป็นสมัยสงครามโลกเนี่ยเขาก็จะมีนาฬิกาหลายตัวที่เขาใช้เข็มสั้นเนี่ยเป็นลักษณะเข็มตัด แล้วก็เข็มยาวเป็นลักษณะเข็มแหลม เพื่อเราแยกออกระหว่างเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าในสมัยก่อนอย่างคนที่เป็นทหารเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องหันไปมองนาฬิกา แล้วก็สามารถรู้เวลาได้เลยครับ เพราะฉะนั้นการที่ดีไซน์เข็มแตกต่างกันเนี่ยก็ช่วยให้สามารถแยก การอ่านค่าของหลักชั่วโมงแล้วก็หลักนาทีได้อย่างชัดเจนครับผมแล้วยิ่งเขาใช้สีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนด้วยตรงที่พรายน้ำของเขาเนี่ยตัวหนังสือและหน่วยที่เป็นหน่วยการอ่านค่าที่สำคัญเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีเหลืองครับส่วนการอ่านค่าทั่วไปเขาก็จะใช้เป็นสีขาวก็คือเข็มชั่วโมงแล้วก็ตัวหลักที่เป็นหลักชั่วโมงตรงนี้ก็จะใช้สีขาวด้วยเช่นกันซึ่งก็คือเป็นพรายน้ำทั้งหมดครับผมในจังหวะที่2เนี่ยก็จะเป็นการตั้งเวลาใช่ไหมครับส่วนจังหวะแรกก็จะเป็นการตั้งวันที่ครับผมหนึ่งจังหวะก็สามารถตั้งวันที่ได้เลยครับโดยการหมุนลงครับผม โอเค เรามาดูลักษณะการเปลี่ยนวันที่ โดยการเดินของเข็มกันดีกว่าครับนี่เขาก็จะเป็นลักษณะที่ค่อยๆครับผมค่อยๆเปลี่ยนจะไม่เหมือนกับโรเล็กที่เที่ยงคืนปุ๊บแล้วสับชับเลยแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเครื่องที่ค่อยๆเปลี่ยนวันที่ครับผมซึ่งเขาจะอยู่ในช่วงประมาณ10 นาทีสุดท้ายของวันครับผมก่อนเปลี่ยนวันที่ ก็เป็น detail ที่ไม่ได้แย่มากครับผมก็จริงๆแล้วช่วงเที่ยงคืนเราก็ไม่ค่อยได้ดูเวลาแล้วก็มันบางครั้งก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องสับชับตรงที่เที่ยงคืนพอดีเป๊ะขนาดนั้นครับนาฬิกาฝั่งเยอรมันซึ่งตัวเดียวก็ถือว่าเป็นลูกครึ่งเยอรมันด้วยเพราะว่าตัวเมืองเขาจะอยู่ที่ซัฟเฮาเซนครับผมซึ่งจะเป็นชายแดนของสวิตที่ต่อเนื่องกับตัวฝั่งเยอรมันพอดีครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของการดีไซน์นาฬิกาเขาก็จะได้รับมาจากฝั่งเยอรมันค่อนข้างเยอะครับผมซึ่งนาฬิกาเยอรมันก็จะมีเอกลักษณ์แล้วก็กลิ่นอายประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนตัวขอบ diver ด้านในเนี่ยแน่นอนว่าปกติแล้วนาฬิกา diver ครับเขาจะต้องสามารถหมุนขอบได้เพื่อให้อ่านค่าการดำน้ำในระยะ 15 นาทีได้หรือว่าระยะของการเก็บบรรจุถังออกซิเจนในการดำน้ำตอน1ครั้งครับผมซึ่งตัวนี้เขาก็สามารถหมุนตัวขอบ ได้เช่นเดียวกันครับแต่ว่าตัวการหมุนขอบของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวพวก Submariner ที่จะใช้หมุนขอบอยู่ตรง bezel ครับตัวนี้ก็จะใช้เม็ดมะยม สามารถหมุนขอบได้ครับโดยการที่หมุนขึ้นครับผม ก็ถือว่าทำได้ความรู้สึกของการหมุนเนี่ยค่อนข้างมั่นคงแล้วก็แข็งแรงทีเดียวครับคือใช้แล้วเรารู้สึกว่ามัน รู้สึกดีครับเรารู้สึกว่านาฬิกาใช้แล้วอย่างเงี้ยหมุน feeling ประมาณนี้มันจะรู้สึกมันแข็งแรงแล้วก็น่าจะไม่พังครับผมตัวกระจกของเขาเนี่ยก็จะเป็นกระจกตัดแสงครับผมซึ่งตัวการสะท้อนของเขาน่าจะมีลักษณะเป็นสีฟ้าครับนี่เวลาเราสังเกตปุ๊บเราจะเห็นว่าการสะท้อนของกระจกเนี่ยจะมี2ฝั่งครับผม ตัวฟ้าด้านบนแล้วก็ฟ้าด้านล่างที่สะท้อนขึ้นมาตรงนี้ มันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วกระจกตัวนี้เป็นกระจก coating 2ชั้นครับซึ่งก็ลักษณะกระจกนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ IWC มากๆครับที่ทำ coat กระจกตัดแสงได้ค่อนข้างสวยงามครับผมตัวเรือนของเขาก็จะเป็นไทเทเนียมทั้งหมดครับทั้งตัวสายเองแล้วก็ตัวเรือนด้วยครับซึ่งจะเป็นการ วิธีการขัดแต่งแบบยิงทรายทั้งหมดครับซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ทำได้ดูเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่น่าสนใจมากๆครับผมสิ่งที่โอ๊ตชอบของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งครับคือระบบสายครับผมซึ่งระบบสายของเขาเนี่ยมันจะเป็นระบบสายที่ ในสมัยปี 2000 ต้นๆเนี่ยครับจริงๆแทบไม่มีแบรนด์ไหนเลยที่มีไอเดียในการทำสายแบบ easy remove ครับผมซึ่งตัวเนี้ย IWC ก็เป็นแบรนด์แรกๆที่เขาพัฒนาเรื่องระบบการเปลี่ยนสายตรงนี้ครับนี่เราจะสังเกตเห็นว่าตัวสายของเขาเนี่ยจะมีปุ่มอยู่ด้านล่างของสายครับผมแล้วก็ตรงนี้จะมีรูซึ่งมันช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนสายได้ง่ายขึ้นครับโดยอุปกรณ์ตัวนี้ครับผม นี่ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการเปลี่ยนสายที่ IWC เขาก็จะมีแถมมาให้ครับนี่ผมจะเปลี่ยนสายโชว์ให้ดูครับ แล้วก็ถอดออกมาก่อนเลย เวลาเราใช้นะครับ เราก็ง่ายมากเลยครับ เราก็กด ตรง ข้อตรงนี้ลงไปครับ ใช้ pusher เนี่ยจิ้มลงไปครับ แล้วก็ ใช้อีกอันหนึ่งเนี่ยจิ้ม ฟึบ จิ้มสุดปุ๊บตรงนี้ก็จะหลุดออกมาเลยครับ ซึ่งเวลาเราดึงออกข้อก็จะโดนแยกออกจากกันครับผม ซึ่งทำให้เราสามารถเปลี่ยนสายได้อย่างง่ายดายครับผม ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่ข้อแรกจนถึงข้อสุดท้ายเลยครับ ซึ่งก็เป็น สิ่งที่น่าสนใจมากๆของดีไซน์ในยุคปี 2000 ช่วงนั้นครับ ซึ่งก็ถือว่าล้ำมากๆในยุคนั้นครับผม นี่เวลาเราใส่กลับเราก็กดเข้าไปครับ แล้วก็ดันตัวนี้ ตัวแกนเข้าไปที่เดิมครับ มันก็จะติดกันเหมือนเดิมครับผม แข็งแรงมากครับ แล้วก็เอกลักษณ์คือน้ำหนักเบาเลยครับ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่อง ETA 2892 ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานค่อนข้างสูง แล้วก็มีการใช้งานที่ค่อนข้างเยอะมากๆ ถ้าเกิดพูดถึงแบรนด์อื่นๆ ก็อย่างพวก Hublot ที่เป็น Classic Fusion เนี่ยเขาก็ใช้เครื่องนี้ แล้วก็เป็นเครื่องที่แพร่หลายในนาฬิกาที่เป็น High End แล้วก็ต้องการเครื่องที่มีความคงทนแข็งแรง มีมาตรฐานในการเดินที่ค่อนข้างดีนะครับ เครื่องตัว base 2892 เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับผม ทีนี้ IWC เขาก็เอาเครื่องตัวนี้มา modify แล้วก็มีการเติมงานขัดแต่งให้มันสวยงามมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยน caliber ใหม่เป็นชื่อ caliber ว่า 30110 ครับผม ซึ่งก็คือเป็น caliber base เดียวกับตัว 2892 นี่แหละครับผม ความถี่ของเขาก็จะอยู่ในช่วง 28,800 beat ครับ ซึ่งก็ถือว่าความถี่ค่อนข้างล้ำสมัยแล้ว แล้วก็มีความการเดินที่ค่อนข้างเที่ยงตรงสูง แล้วก็บวกลบต่อวันเนี่ยค่อนข้างน้อยครับผม Power Reserve สามารถเก็บได้ 42 ชั่วโมงครับ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนครับผม ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาตัวของ IWC ที่น่าสนใจแล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆครับ เพราะว่าในรุ่นใหม่ๆที่เป็น Aquatimer นะครับ มันจะมีลักษณะเป็นขอบ bezel ที่หมุนได้ แล้วก็มันจะมีเหมือนเป็นขอบที่เป็นขอบใสด้านนอก แล้วก็มียางล้อมรอบ หรือว่าจะเป็นตัว steel ล้อมรอบเนี่ย ก็จะเป็นดีไซน์ที่มีความล้ำมากกว่านี้นิดนึงครับ แต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยเสน่ห์ของนาฬิกาของเขาจะมีความเปลือย มีความแบบ แข็งกระด้างหน่อยอะไรเงี้ย มันจะเป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกายุคนั้น ซึ่งจะมีความเป็น Tool Watch มากกว่าในยุคสมัยใหม่ครับผม ก็ถือว่าเป็นกลิ่นอายอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆของ IWC ครับสำหรับพี่ที่ต้องการสอบถามข้อมูลนาฬิกาเพิ่มเติมหรือว่าต้องการซื้อหรือขายนาฬิกาให้กับเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook Instagram Website หรือว่า Line Official จากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ยังไงโอ๊ตฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ช่องปีเสียรีวิวด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ